ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ 2497 นะครับ จนมาถึงหลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะนำเสนอคลิปหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แบบสนุกๆนะครับ เพราะว่าผมเคยนำเสนอไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ผมเพิ่งได้มานะครับ คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ 2514 นะครับ ของอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ครับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกของอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ สร้างด้วยกัน2บล็อกนะครับ2พิมพ์นะครับ คือพิมพ์แบบด้วยกดด้วยมือและกดด้วยเครื่องนะครับ สำหรับองค์ที่ผมนำเสนอให้ท่านผู้ชมชมวันนี้นะครับ เป็นพิมพ์กดเครื่องนะครับ แต่ที่ว่าผมนำเสนอวันนี้นะครับ เป็นองค์ที่ผมเพิ่งได้มาล่าสุดนะครับ ไปเช่าหามานะครับ ได้ราคามา ในราคาองค์ละ350 บาทนะครับ เพราะว่าเจ้าของพระนะครับ ไม่รู้ว่าวัดอะไรนะครับ แต่ ถ้าเราได้รับการศึกษาและสะสมแบบถ่องแท้นะครับ แบบรู้จริงนะครับ โอกาสก็จะเป็นของเรานะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ราคากลางนะครับ น่าจะเล่นอยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ แต่องค์นี้ผมเช่ามาได้ราคาแค่350 บาทนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่มีรอยกระเทาะลานนะครับ แต่ไม่ได้หักนะครับ พระในสภาพเดิมๆนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดของอาจารย์นองวัดทรายขาวนี่นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นรุ่นหลักนะครับ ที่ นักสะสมสายหลวงปู่ทวดนะครับ ต่างแสวงหานะครับ เพราะว่าท่านอาจารย์นองนะครับ ท่านเป็นที่พึ่งสุดท้ายของชาวพุทธในถิ่นขจกภาคใต้นะครับ และเป็นสหธรรมิกนะครับ กับพระอาจารย์ทิมนะครับ เป็นเสมือน ลูกศิษย์นะครับ กับอาจารย์ทิมนะครับ ท่านเป็นผู้ได้รับการ ให้ปลุกเสกหลวงปู่ทวด ทุกรุ่นต่อๆมาจากอาจารย์ทิมนะครับ ตั้งแต่อาจารย์ทิมมรณภาพนะครับ ท่านอาจารย์นองนะครับ ก็เป็นคนปลุกเสกเป็นผู้ปลุกเสกต่อมานะครับ เพราะว่าท่านสามารถอัญเชิญ ดวงวิญญาณของหลวงปู่ทวดสถิตในองค์พระได้นะครับ และที่เป็นที่สำคัญของชุดของอาจารย์นองนะครับ ทุกรุ่นนะครับที่ท่านอาจารย์นองสร้างนะครับ จะฝังตะกรุดนาลายแปลงรูปอยู่ด้านล่างนะครับ ตะกรุดนารายแปลงรูปของพ่อท่านนองนะครับ จะโดดเด่นในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายนะครับ จึงเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมพกใช้ติดตัวประจำนะครับ เพราะว่าผมเป็นพ่อค้านะครับ ผมก็อยากให้มีความเมตตานะครับ ครับมาชมครับองค์นี้นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ ผมได้มาล่าสุดนะครับ ในราคา 350 บาทนะครับ ในสภาพเดิมๆนะครับ แต่มีรอยลานตรงกลางนะครับ แต่ไม่ได้หักนะครับ ผมจะยังไม่ซ่อมนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมดูในสภาพเดิมๆนะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่ปั้มเครื่องนะครับ กดมือกดด้วยเครื่องนะครับ ครับใต้ฐานฝังตะกรุดนาลายแปลงรูปนะครับ ครับตะกรุดของอาจารย์นองนะครับ โดดเด่นในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ การศึกษาหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าเราศึกษาแบบถ่องแท้นะครับ แบบเรียนรู้แบบ ให้ ลึกซึ้งนะครับ เราจะแยกแยะ ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของวัดไหนนะครับ รุ่นไหนนะครับ เราจะได้เปรียบในการเช่าหานะครับ บางคนนะครับ เจ้าของเขาปล่อยเขาไม่รู้นะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนวัดไหนนะครับ เราก็เป็นข้อที่ได้เปรียบนะครับ ถ้าเราศึกษามากเรียนรู้มากนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ผมเอามาให้ท่านผู้ชมแบบ ให้ชมแบบสบายๆนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ผมได้มาแบบถูกๆนะครับ ราคาแค่หลักร้อย กลางๆนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้เรียนรู้นี้นะครับ เป็นตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับ ฝังอยู่ใต้ฐานของ ตะกรุด นะครับของหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ตะกรุดรุ่นนี้นะครับ โดดเด่นในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ สำหรับปั้มเครื่องของพ่อท่านนองนะครับ ราคาเล่นหากันนะครับ ราคากลางนะครับ จะประมาณอยู่หลักพันกลางๆนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับหนึ่งวัดของหลวงปู่ทวดนะครับ ต่างวัดนะครับ ที่ผู้ชมทาง ศึกษาหลวงปู่ทวดนะครับ เขาสะสมนิยมศึกษานะครับเรียกสะสมกันนะครับ วัดทรายขาวรุ่นแรกนะครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ ปั้มเครื่องปี 14นะครับ ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ให้เราจดจำพิมพ์ทรงไว้นะครับ ครับเผื่อเจอที่ไหนนะครับ เราจะแยกแยะออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของวัดปราสาทนะครับ วัดเมืองวัดพระโคะวัดทรายขาวนะครับ วัดดีหลวง พระต่างวัดนะครับ ถ้าเราศึกษาโดยถ่องแท้นะครับ ดูให้มากนะครับ ครับดูให้เป็นนะครับ เราจะเช่าหาได้นะครับ บางทีโอกาสจะเป็นของเรานะครับ โดยได้มาไม่แพงนะครับ อย่างผมองค์นี้นะครับ ผมได้มาแล้วแค่ราคา 350 บาทนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็น รุ่นแรกของวัดทรายขาวนะครับ ปี 14นะครับหลวงปู่ทวดปั้มเครื่ององค์นี้นะครับ พินปั๊มเครื่องนะครับ สภาพไม่ได้ใช้นะครับ แต่มีรอยกระเทาะนะครับเดิมๆมาจากวัดนะครับ พระไม่ได้หักนะครับ ครับหลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ว่าจะออกในวัดไหนนะครับ มีการจัดสร้างนะครับ ถ้าปลุกเสกโดยผ่านพิธีถูกต้องนะครับ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับ แต่องค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกของพ่อทนองแห่งวัดทรายขาวนะครับ ถือว่าเป็นพระยุคเก่าเลยนะครับ จะมีตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอยู่ใต้ฐานนะครับ ถ้าเราเจอที่ไหนนะครับ ให้เราเก็บหาสะสมได้เลยนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดวันนี้นะครับ ปั๊มเครื่องอาจารย์นองวัดทรายขาวรุ่นแรกนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ